สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ โปรแกรม ZWCAD ของเรานะครับ เราจะมาลองใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ดีมากๆสำหรับโปรแกรม ZWCAD นะครับ ก็คือคำสั่ง File Compare นั่นเอง เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ผม Open File นะครับ เราไปที่ไฟล์ที่เราสนใจนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สมมติว่าเรามีไฟล์ สอง ไฟล์ที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ อาจจะเป็นไฟล์ revision หนึ่ง และ revision สอง ลองเปิดทั้งสองตัวขึ้นมาดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ทั้งสองตัว ก็จะเห็นได้ว่ามันคล้ายๆกันเนาะทั้งสองตัวนี้คล้ายคลึงกันนะครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันนะครับ เราจะสั่ง File Compare ตัวนี้มาช่วยนั่นเองทำยังไงมาดูกันนะครับ ให้เปิดดาวไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ command ว่า file compare le file compare นะครับ file compare compare นะครับ กดเข้าไปเลย โปรแกรมนะครับ เขาจะถามหาถึงตัว drawing ที่เราจะเอานำมาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยตอนนี้ผมเปิดตัว ref หนึ่งอยู่ ผมก็จะเปิดตัว ref สองขึ้นมานั่นเอง ปึ้ง ก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่โปรแกรมจะแสดงให้เห็นก็คือ เราเห็นได้ว่าณตอนนี้ตัวโปรแกรมได้แสดงจุดที่มีความแตกต่างกันออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับ ก็จะแสดงเป็นสีแดงหรือตำแหน่งที่มีการเคลื่อนย้ายไฟล์นะครับ ก็แสดงออกมาเป็นสีลักษณะประมาณนี้นั่นเอง ก็นี่เป็นฟังก์ชัน File Compare นะครับ เราสามารถที่จะทำการเลื่อนได้นะครับ และสามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีได้ด้วย ถ้าเราอยากจะให้เห็นความแตกต่างมากขึ้นลักษณะประมาณนี้ อย่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นการขยับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง หรือถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเติมหรือขยับเข้ามานั่นเอง เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ File Compare ฝากถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โปรแกรม ZWCAD ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ